ท่านผู้ชมมาถึงแล้วเซียนติ๊กวันนี้สวยสวยติ๊ก
ขอบคุณค่ะ
วันนี้สวยมาก
เอา ดีได้
นะ
เปลี่ยนชุดอะถ้าพอได้เปลี่ยนชุดอะกะ
โฆษณาเลย อาหารสวยอาหารเสริมบอกก่อนก็ได้เดี๋ยวก็จะบอกตัวเลข
อาหารสวยอาหารเสริม อยากสิบอกไว้เลยว่า รอสินค้าตอนนี้รอตั้งแต่วันศุกร์จนวันนี้ยังไม่มาถึงเลย
เอาเหรอคะ
สักทีสิให้จังไหนเพราะอยากห้องอยากหายเขาเจ้าโอนเงินมาจองไว้
บอก ว่าเป็นยังดอกฝากเบอร์โทรไว้ก่อนก็ได้ ผู้ใดอยากได้สวย
ฝากเบอร์โทรไว้ที่เบอร์
อาหารเสริม
0830202909 เด้อ
อาหารเสริมเนาะมันเป็นไอ้
แมนอาหารเสริม
ควบคุมน้ำหนัก
มันเป็นควบคุมไม่ใช่ควบคุมน้ำหนักสิมันเป็นควบคุมการกินจุกจิก
บอก
จ้าเป็นการควบคุม การกินจุกจิกซุ้มพวกอัน กินข้าวอิ่มแล้วก็คือบ่ต้องไปกินบ่มันก็สิบ่อยากอย่างอื่นจังสินะ
จ้ะ
ตัวเลขบอกค่ะ
จะได้เลขงวดนี้เล่าให้ฟังเนี่ย
เลขงวดนี้มันมาเด่นที่6เด้ เลขงวดนี้เด่นที่6เด้อเพราะว่าติ๊กลองคำนวณสูตรดูแล้ว
บ่ค่ะ ค่ะ
มันมาเด่นที่6แล้วกะ อัน เลขนั่น สิบอกวางไหน5 6 6 5ไปจังสิน่ะ
สวยบ่
แต่ว่าให้เป็นวิ่งหกจังซี่บ่ครับ
เลข แมน วิ่ง 6วิ่ง6เพราะว่าสูตรน่ะสูตรที่หนูทำน่ะมัน
สวยบ่
สูตรที่หนูทำน่ะคือเลข6มันไม่ไปชนใครมันจะเป็น6ตัวเดียว
ค่ะ
โดดๆเลย
โอ้
6ตัวเดียวโดดๆแล้วบัดที่นี่ติ๊กฝันเกี่ยวกับพญานาคจังสิน่ะฝันเกี่ยวกับพญานาค
ค่ะ งวดนี้เหรอ
ใช่ฝันอยู่ที่บ้านหนูเลย
เอาบ่
ฝันวันที่17นี่แหละ
ฝัน อ๋อฝันวันที่17
ต่องวดเลยเนาะ ฝันต่องวดเลย
แมน
ฝันตองหวดได้นี่
ฝันต่องวดว่ายังไงหนูคนงาม สายชาร์จเอาไปเลย
แต่ว่าผมได้มาจากวัดผู้น้อยเพิ่นก็ให้เป็น464เด้
ฝันว่าพญานาค
เป็นเลขมาเด่นเป็นเลขหกคือกันเด้
464
หา
มา 6 ใช่ไหม
สุหลัง
แมน
สูตรของหนูน่ะมันมีเลขอยู่ทั้งหมด3คู่ แต่ว่าเด่นมันเด่นคือ6เลขเด่นมันไม่ไปชนใครตอนนี้สูตรของหนูมันจะมาคู่แรกมันจะมาที่01คู่ที่2มันจะมา4 5
0145
คู่ที่3คือ8กับ9ให้จับกันให้จับใส่กันคือหนูฝันกับฝันว่าพญานาคแต่เกี่ยวผู้ยิ่ง
01 ค่ะ
แล้วหนูน่ะไปขอไปกราบไปไหว้นายไห้เลยได้นั่งร้องไห้จังสินั่งไห้ขอ
ค่ะ
ชีวิตคนนั้นขอชีวิตผู้หญิงคนนั้นว่า อัน ขอแล้วแน่ขอแล้วไว้แน่ลูกแล้วก็มีผัวแล้วก็มีสิเอาแล้วไปจังใดจังสินะในความฝันน่ะนะในความฝันไห้เป็นบักเป็นเวเลยเด้ร้องไห้แบบน้ำตาท่วมแบบกับน้ำตาท่วมเลยมันคือจังพอเมเฮาอะอันเบิดนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ความไห้น่ะนะ
ค่ะ
ก็ร้องไห้ก็ไปขอชีวิตเขา คันสิว่าจังสั้น ปล่อยก็ได้แต่ว่าแสงของพญานาคน่ะ เป็นแสงสีเหลืองทองเลยเด้
เปล่งประกายออกมาเลยบ่
แมนค่ะ ที่ เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดอุโมงค์เฮ็ดครึ่งวงกลมไหมเฮ็ดล่อไว้ล่อเหมือนกับดักเนี่ยพอผู้หญิงคนนั้นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ย่างเข้าไปได้ครึ่งนึงเพิ่นก็เกี่ยวเอาเลย
อืม
เพิ่นเกี่ยวเอาผู้หญิงคนนั้นผู้หญิงคนนั้นก็ห้องก็ไห้เพิ่นว่า สิเอาผู้หญิงคนนี้ไปอยู่น้ำจังสินะหนูก็เลยห้องไห้กราบไหว้เพิ่นห้องไห้ว่าขอเพื่อที่สิให้ผู้หญิงคนนี้มาอยู่น้ำลูกน้ำผัวเข้าเจ้าจังสินะบ่อยากให้เข้าเจ้า
อืม ค่ะ ค่ะ
ไปจังสินะ
ค่ะ
แต่ว่า
โอ้บ่อยากให้เพิ่นเอาไปวันไสยังอยากให้อยู่นำสามีเพิ่นอยู่นำครอบครัวเพิ่นน่ะนะ
แม่นอยากให้อยู่น้ำแม่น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 
ค่ะ
คันเจ้าเอาไปผู้อยู่ข้างหลังสิอยู่จังใดจังสินะในความฝันนั่นน่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือฝันลางหัวเหล็กบ่
อืม
คันสิว่าจังซั่นเพราะว่าหนูฝันวันที่17
ครับ
ต้องหวนเนาะ
ตื่นขึ้นมาแบบว่าฝันน่ะฝันตอนเช้าพอดีเช้ามันก็เป็นมื้อวันที่17เนาะนั่นล่ะหนูก็ฝันแล้วหนูก็หูเมื่อแล้วหนูก็มาเว้าสู่เขาเจ้าฟัง
ฝันยามมื้อเช้าเนาะ
แม่น
ครับมันก็เป็นงวดใหม่อยู่แล้วเนาะเ
จ้ะ
แม่น
พราะว่ามันก็เป็นเสาร์ของวันที่17
ต่อถือว่าต่อได้นี่เนาะ
แม่น
แมน
ถือว่าต่องวดได้นี่
คือเด่น6นะแต่ว่าคือหนูเข้าไปเบิ่งในตำราน่ะมันมาที่65เด้
ค่ะ
65
แม่น
ตัวเลขในตำราบ่
เขาจะว่ามัน65แต่ว่า มาดามาเตอร์นี่เด้อค่ะ นั่นล่ะ
ว่าเราไปเลยเห็นเลยเนาะ65ว่ามันเรียกเลยบ่
หนู 65อันนั้นก็8งานบวงสรวงไปเตรียมงานบวงสรวงของอาจารย์เพิ่นนั่นบวงสรวง ท้าวเวสสุวรรณเนาะ
ค่ะ
บวงสรวงท้าวเวสสุวรรณบัดนี้หนูก็เป็นเจ้าภาพเศียรพ่อเวสสุวรรณจังสินะหนูเป็นเจ้าภาพบัดนี้จังไดบ่รู้แต่บ้านเลขที่ที่หนูฝันน่ะบ้านเลขที่พ่อกับแม่เนี่ย70
ค่ะ
87บ้านเลขที่87
87
บ้านเลขที่ฝัน87
8 87นี่ก็เลขดังแห้งเด้
แม่นบ่
นั่นแหละ
เลขดังดังเลข87
บ้านเลขที่87แต่มันคงสิบ่เกี่ยวกับติ๊กดอกแต่ว่าติ๊กคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวที่บ้านอยู่กับบ้านหรือเปล่ามันสิเป็น
อืม
คือเราจะจัดงานมงคลเนาะวันงานมงคลวันที่19หนึ่งหัน
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยน่าจะเป็นเกี่ยวกับงานมงคลปานี้เลขในขันน้ำมนต์น่ะที่เพิ่นว่าอันมาแม่อันคุณนายเพิ่นเอิ้นหนูนะมาแม่คุณนาย
ค่ะ
มาเบิงเด้อว่าซั่น
ค่ะ
หนูน่ะดูหนูดูไม่เห็นหรอกว่ามันเป็นเลขอะไร แต่หนูดูแต่ว่ามันเป็นเหมือนเทพลงมาเล่นน้ำ
ในขันน้ำมนต์น่ะ
ไฮโซเนเด้อ ไฮโซจักหน่อยเนเด้อ
โซ่ขันน้ำมนต์
ไฮโซขันน้ำมนต์จะข้าวแน่
ไม่แสดงว่า
ผู้จองเนาะ
ผู้จัดการในสมุนตัวนี้
เห็นว่ากันไว้ว่าอย่าโชว์เด้อว่าสั่นเมื่อกี้
บ่โชว์บ่ได้ได้มาฮอนหมองละติกแฟนคลับ
เป็นขันน้ำมนต์
ติดตามอยู่
อันนี้ขันน้ำมนต์ที่เพิ่นนั่นจัดงานบวงสรวงวันที่19พฤศจิกาเมื่อกี้เนี่ยค่ะ
บวงสรวงอยู่นี่บอกครับ
ไม่อยู่บ้านหนูเอง
อ๋ออยู่บ้านของเองเนาะ
ใช่ แมนค่ะ อยู่บ้านพ่อบ้านแม่เลย
เป็น บังบ่ครับ
บ่ค่ะเอาเลย เห็นอยู่
แล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยว
แต่ว่า
ช่องเจตัง
ผู้เข้าเจ้ามากเล่นเลขเนาะ
ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวขอเที่ยงจะพา
เพิ่นเข้าเจ้าว่ามันเป็น665แหม่
เป็นขันน้ำมนต์ที่บ้าน
665
แม่นค่ะ
ที่เพิ่นได้
เขาเจ้าเบิ่งมันบ่
แม่น
เพิ่นได้ถ่ายเป็นรูปในโทรศัพท์ไว้
ถ้าถ่ายหนูเบิ่งคันสิว่าเป็น665หนูว่ามันเป็น115แหม
อ๋อ ติ๊กเบิ่ง115
ใช่ เพราะว่าสังเกตมันเป็นขีดไหม เป็นขีดเป็นขีดแล้วก็เลข5
ห้าใช่ห้า
ใช่ ตอนแรกหนูเบิ้งที่แรกหนูบ่เห็นเป็นตัวเลขหนูเห็นแต่เป็น
มันไม่มีอะไรชี้นะ
เทพลงมาเล่นน้ำ
516เจตังหา16
ห้าห้าห้าอยู่ขวามือสุด แต่ไอ้ตรงกลางเนี่ยมันจะมีเป็นวงกลมอยู่ข้างบนเนาะ
เป็นหัวแล้วก็
เป็นหัวแล้วก็ขีดลงมา เป็นเก้าไหม
น่ะก็แล้วแต่ใส่วิจารณญาณเบิ่งเอาแล้ว
เบิ้งนะครับท่านผู้ชมเนาะ
เอาเบิ่งเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม
นี่ครับ
อย่าให้ติ๊กจับให้สอนติ๊กจับบ่ถือแค่เทีย
ขันน้ำมนต์ครับผมขันน้ำมนต์ของเส้น
มันบอกก็บอกได้อยู่
เขียนหวยสูตรให้ครับเพิ่นได้ทำพิธีบวงสรวงอยู่
คุณติ๊กมองเห็นเป็น115
แม่นติ๊กมองน่ะเป็น115เพราะว่ามันเป็นขีดไง มันเป็นเลขมันเป็นขีดขีดแล้วก็เลขห้าห้าตัวทึบๆน่ะห้าตัวที่เป็นตัวทึบๆใหญ่ๆเนาะแล้วก็เป็นขีดขีดแล้วก็เป็น5 115
อาสรุปตัวเลข
เส้นที่เองเนี่ยเห็นเป็น 115แม่นบอกครับ
ว่าตัวนี้ ตัวนี้กับความฝันร่วมกันตัวใดคู่ใดแน่จับดู
ตัวนี้
ขันน้ำมนต์นี่
ติ๊กก็ว่า115นั่นแหละ แล้วก็มันมีเลขผ้าป่าเนาะเลขที่ผ้าป่าเพิ่นจัดน่ะมันมาอยู่ที่
ค่ะ
เอาหนู15,742
1542
ใช่
อ๋อ17
117542
17542
นี่ล่ะ เลข
จ้ะ
เลขที่แบบว่าเพิ่นเป็น
42เนี่ยตามมาหลายงวดนะ
แม่
542ครับท่านผู้ชมครับเป็นสามตัวครับ
แปลว่า
42
ผู้อาจารย์เพิ่นน่ะเนาะเพิ่นขึ้นห้องถ้ำ32อาจารย์เพิ่นขึ้นห้องถ้ำ32เพิ่นเลยว่า42กับ32นี่ น่าจะมาเด้อเพิ่นว่าจังซี่
เพิ่นว่า
แมน
จ้ะ
อันอย่าเล่นนักเลยเด้อเอาจักหมื่นสองหมื่นนี่ล่ะเพิ่นว่า
ว่า
ไผใส่หนีซอยคอยแน่ว่าสั่นผู้อาจารย์เพิ่นเนาะเพิ่นถามว่าเพิ่น
เป็นความฝันเป็นแนวทางท่านผู้ชม
เพิ่นมัก เพิ่นบ่มักตัวเลข
อือฮึ
อาจารย์เพิ่นบ่มักตัวเลขเพิ่นมักแบบว่าก็คือช่วยดูแลรักษาคนที่แบบว่าเป็นโรคที่เกี่ยวกับ อันเป็นโรคที่หมอรักษาบ่ได้
ค่ะ
คนที่มาจากขึ้นเหนือล่องใต้มาหมดเลย เพิ่นรักษาคนที่หมอวินิจฉัยโรคบ่ได้
ค่ะ
คล้ายๆว่าคนถูกคุณไสยมนต์ดำจังซี่บ่
ใช่ค่ะ เพิ่นเฮ็ดมาตั้งแต่ เฮ็ดมาแต่โดนแล้วเด้ค่ะเฮ็ดมา
อืม
แต่โดนแล้วเพราะว่าอันนี้เพิ่นบ่ได้เรียน เพิ่นไปนั่งจิตภาวนาปู่เพิ่นก็เลยมาเทียม
อืม
พ่อเวสสุวรรณน่ะเพิ่นมาเทียม
ท้าวเวสสุวรรณบ่
แม่นค่ะเพิ่นมาเทียมแล้วเพิ่นก็ว่ากะฮ้องกะฮับเอา
ครับ
เพิ่นก็ปัวจากคนที่แบบว่าหมอนัดมือตาย ไทร้อยเอ็ดบอกนัดมือตายเลยเด้
พ่อไปหาเพิ่นก็รู้สึกว่าอาการดีขึ้นแม่นบ่
กลับไปหาเพิ่น ใช่ค่ะแล้วก็จากที่เดินไม่ได้2 ปี 3 ปีก็คือเดินได้
อื
ลุกขึ้นฟ้อนได้พร้อมจนว่าเงือด
มเอา ติ
อันนี้ก็คือความเชื่อของบุคคลเนาะ
เพิ่นเป็นพระบ่ครับ
นี่เน้นๆนี่ติ๊กสิเน้นอยู่ที่
จับคู่เลย
1 115
115
42
ค่ะ
กับ32
42 32เอาแค่นี้เห็นบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
อ่ะ โอเค
115แล้วก็42แล้วก็
42
32นี่ล่ะ
จ้าขอบคุณค่ะขอให้เฮงๆรวยๆเด้อติ๊กเด้อ เพิ่นแบ่งปันแนวทางค่ะท่านผู้ชม
ก็ให้ขายยาได้หลายๆเท่านั้นล่ะ
จ้าผู้ใดสนใจอาหารเสริมก็ตามเบอร์โทรที่ใดมานี่ล่ะ
อาหารเสริม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะให้เฮงรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ